สวัสดีค่ะ สวัสดีจาก H&H Garden นะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเพาะชำชิ้นตาบุษราคัมหรือเสน่ห์จันทร์ทุกชนิดนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง
เช่นตานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีจาก H&H Gardens นะครับ เห็นมีหลายท่านที่เขาเอฟชิ้นตาไปเขาถามวิธีแนะนำนะครับ ต้องเพาะยังไงนะครับ ชิ้นตาของเสน่ห์จันทร์บุษราคัมหรือเสน่ห์จันทร์ป่าหรือเสน่ห์จันทร์ทุกชนิดใช้ได้นะครับ วิธีนี้ใช้ได้เฉพาะช่วงอากาศร้อนนะครับ วัสดุชำคือแบบง่ายๆนะครับ วันนี้ผมจะทำให้ดูแบบวัสดุที่หาได้ง่ายๆ ทุกท่านที่หาได้แบบง่ายๆเลยนะครับ คือ2อย่างนะครับ เพอร์ไลท์ กับขุยมะพร้าวนะครับ เพอร์ไลท์ผสมจะเยอะหน่อยนะครับ ผสมเพอร์ไลท์กับขุยมะพร้าว แช่ น้ำ คือผสมน้ำยาฆ่าเชื้อด้วยนะครับ อยู่ในน้ำที่แช่นะครับ2อย่างแช่ไว้ประมาณสัก 24 ชั่วโมงนะครับ ก่อนที่เอามาใช้นะครับ แล้ว ส่วนชิ้นตาเราก็แบบแช่น้ำยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ น้ำยา ปิดแผลเราทาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แห้งแล้วนะครับ คือพร้อมจะชำแล้วนะครับ แล้วก็วัสดุ ที่เราชำไม่ต้องอุ้มน้ำเยอะนะครับ คือเราบีบน้ำออก นะครับ เวลาเราชำนะครับ ถ้ามีรากหรือไม่มีรากวิธีนี้ใช้ได้หมดนะครับ แล้วใช้ได้เฉพาะช่วงอากาศร้อนนะครับ ถ้ารากแบบนี้ก็ไม่ต้องตัดทิ้งนะครับ ถ้าแบบยาวเกินก็ตัดหน่อยนะครับ ถ้ายาวมากก็รากก็จะเน่านะครับ เราก็วางแล้วก็แบบ ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องพิธีพิจารณาอะไรเยอะมากนะ แบบวิธีนี้บ้านๆใช้ได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ที่จริงวัสดุช้ำมันไม่สำคัญนะครับ แต่ว่าความชื้นสำหรับชิ้นตามันสำคัญมากนะครับ วัสดุก็พอสำคัญอยู่ คือวัสดุต้องโปร่งๆหน่อยนะ แต่ว่าไม่สำคัญเท่าที่ความชื้นนะครับ ถ้าความชื้นเราคุมไม่ได้เยอะหรือน้อย ก็จะมีสิทธิ์เน่านะครับ ชิ้นตานะครับ เหมือนเช่นแบบนี้เห็นไหมครับ รากเราฝังหมด แต่ว่าชิ้นตาส่วนชิ้นตาเราไม่ฝังนะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ อีกนิดนึงพอแล้วนะครับ เห็นรากนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราใช้สแพกนัมมอสอยู่แล้วนะครับ เช่นชิ้นตานี้ ก็ไม่มีรากนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราแค่วางไว้นะครับ เรา ใช้วัสดุชำเราแบบใส่ในกระถางเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องเต็มกระถางนะครับ คือแบบ ประมาณขนาดนี้นะครับ เราก็วางชิ้นตาไว้เฉยๆแบบนี้นะครับ โกดนิดนึงก็ได้นะครับ ให้เขาพออยู่แค่นี้นะครับ แล้วเรา ฉีดน้ำนิดนึงนะครับ แล้วก็วิธีนี้เราไม่ต้องรดน้ำนะครับ คือตอนไหนเราดูแบบ ถ้าเขามีแห้งนิดนึง ก็เราก็จะเอาฟอกกี้ฉีดนะครับ ไม่แนะนำรดน้ำนะครับ ถ้าเรารดน้ำเข้าไป ขุยมะพร้าวชอบอุ้มน้ำนะครับ ความชื้นจะแบบ จะสูงที่เดียวเลยนะครับ ข้างๆชิ้นตาเราก็เอาสแพกนัมมอสที่แช่น้ำแช่น้ำยาฆ่าเชื้อแล้ว เราก็แบบใส่ไว้นิดนึงนะครับ ใส่ไม่เยอะนะครับ ใส่แค่นิดเดียวนะครับ เพื่อความชื้นอยู่นะครับ แค่นี้นะครับ บริเวณที่เราเห็นตาก็ ยิ่งใส่น้อยนะครับสแพกนัมมอสนะครับ แล้วก็ไม่ต้องติดกับตาที่ จะงอกนะครับ แค่นี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ ถึง2ตานะครับ เราก็จะใช้สแต็กกันจีนิดนึงนะครับ โรยไว้ข้างบนนะครับ เผื่อ แบบหนอนหรือแมลงวันมากวนนะครับ นี่เมื่อเราชำเสร็จแล้ว เราก็จะ วางบนสายนะครับ คือสายเปียกนะครับ ที่เราล้างน้ำสะอาดแล้วนะครับ สายอันนี้เราต้องล้างน้ำสะอาด แล้วก็เอาลดน้ำยาฆ่าเชื้อนิดนึงอยู่ในสายด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาน้ำออก เราแค่แบบเอาทรายเปียกก็พอนะครับ ไม่ต้องน้ำท่วมนะครับ ข้างหลังนะครับ แค่แบบเรา ต้องการความชื้นแล้วก็ความเย็นแค่นั้นก็พอนะครับ นี่นะครับ เราก็เก็บไว้ ที่แบบอากาศถ่ายเท ไม่มีแดดนะครับ ถ้าเราชำแบบนี้วิธีนี้ ใช้ได้เฉพาะ ช่วงอากาศร้อนนะครับ ถ้าช่วงอากาศหนาวก็ต้องอบนะครับ วัสดุเหมือนเดิม แต่ว่าเราต้องอบนะครับ อะไรคงอยู่ ไม่ แล้วถ้าแบบอากาศร้อนก็วิธีนี้ใช้ได้แบบ 100% นะครับ โอเคนะครับแต่ถ้าช่วงหนาว ก็ไม่ต้องลองสายอะไรนะครับคือทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ว่าเราต้องอบในถุงทรายก็ได้หรือมีตู้อบก็อบในตู้อบนะครับ แบบนี้เราวางไว้นะครับถ้าเราสังเกตเราเห็นถ้าแบบ เขาสแฟกนัมมอสจะแห้งนิดๆหน่อยๆเราก็เอาฟอกกี้ฉีดน้ำนิดนึงก็พอนะครับ ถ้าสายเราก็แห้งก็เราก็เอาออกแล้วก็ ล้างสายออกแล้วก็วางเหมือนเดิมนะครับยนเข้างอกนะครับแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำนะครับ ตอนไหนต้องการก็ต้องฉีดฟอกกี้โอ้แบบนี้ 2-3 ครั้งแบบโอเคแล้วนะครับ เขาไม่ได้ต้องการน้ำเยอะนะครับเขาไม่มีใบนะครับให้เขาแบบเกิดก่อนนะครับ นี่ตัวอย่างนะครับอันนี้ก็เสน่ห์จันทร์เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับเริ่มจะงอกแล้วนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ชำได้แค่ วันนี้วันที่3นะครับ เขาแบบเริ่มเคี้ยวเขาจะออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับทุกตานะครับ แต่ต้นนี้ไม่ใช่นะครับต้นนี้ ชำได้ประมาณ 15 วันแล้วนะครับเขาเป็นใบแล้วนะครับแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็ ไม่ต้องเกรงใจนะครับคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ฝากติดตาม Facebook เราด้วยนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับสวัสดีครับ